เดี๋ยวเราก็จะนำหมูกรอบที่เรา ได้ทอดไปแล้วตอนนั้นช่วงนั้นนะครับ เราด้านเอาหมู ด้านเอาสามชั้นลงไปทอดก่อนนะด้านเอาเนื้อลงไปทอดก่อน คอยดูนะครับว่าเที่ยวนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ไอ้ไอ้ที่ดำๆที่เห็นกันเนี่ยไม่ไม่ใช่ไหม้นะครับ มันเป็น เอ่อมันเป็นเกลือและ น้ำส้มสายชูนะครับ ที่มันเราทอดแล้วเราไม่ได้พลิกมัน ก็ไปเกาะอยู่นะครับ มันไม่มีรสชาติอะไรเลย เราคิดว่าพอแล้วเราจะกลับด้านนะครับ กลับด้านนั่นแหละครับ เดี๋ยวตอนลุ้นกัน ไม่ใช่ลุ้นว่าไอ้นี่สุกไม่สุกหรอกครับ ลุ้นมันจะกระเด็นขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ผนังลงอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวต้องเร่งไฟหน่อยนะครับ อืม กระทะก็ไม่ได้ล้างไอ้นั่นออกนะมันจะมีส่วนทำให้หนังจะติดกระทะนะ มันก็จะไม่ฟูได้ กลับมาอีกรอบก่อนแล้วกัน นะครับเริ่มขึ้นแล้วนะ แต่ไฟน่าจะยังไม่แรงพอ ตั้งหลังอีกรอบนึงแป๊บนึง พอหนังลงไปอีกรอบแล้วนะครับ ก็เริ่มกรอบนะแต่มันไม่ฟูอย่างที่เราจะคิดนะ แต่ว่าไม่กระเด็นนะครับเสร็จนะ เชื่อใจได้เหมือนกัน ปกติก็จะเป็นปุกปักปุกปักกระเด็นเต็มไปหมดแล้วนะ ก็ยังกลัวกลัวอยู่นะครับแต่ว่าใจร้อนนะครับ ต้มเมื่อตอนเช้าก็ทอด เมื่อตอน สายๆไปรอบเนี่ยมันยังไม่ทันเย็นที่จริง ของเขาต้องแช่ไว้ข้ามคืนนะแช่น้ำมันไว้ รีบนะพรุ่งนี้ไม่ได้หยุด ต้องไปทำงานกับเมียลูกเมียอยู่ก็ต้องทำไว้ให้ลูกเมียกินนะครับ อาจจะอุ่นรอบนึงตอนเช้าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็จะมาทอดต่อนะครับ ก็ โอเคแล้วนะครับตรงนี้ก็กรอบระดับหนึ่งนะครับ ปิดไฟแป๊บนึงครับ ไอ้ที่ว่ามันไหม้เพราะว่าเนี่ยครับ ก้นกระทะเราไม่ได้ล้างออก ทอดสองอย่างนะครับ ก็กรอบในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่กรอบเพราะมันร้อนครับ so hot โอ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะทอดหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็มา หั่นมันแถวแล้วก็มาอุ่นอีกครั้งนึงก็โอเคครับ